อุ้ยป๊าด หืม ป๊าด สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมาค่ะมื้อนี้พามากินตำบักหุ่งใส่พริกแห้งเผ็ดๆค่ะพี่น้องค่ะกินแกล้มกับหอยขมค่ะพี่น้องเบิ่งหอยขมโตแบบยางไงเลยจ้ะพี่น้องอ้วนๆเลยจ้ะต้มมาค่ะแล้วก็มีหอยสลีน้ำแล้วก็มีขนมเส้นข้าวปุ้นค่ะพี่น้องค่ะมีผักบุ้งผักสะเดานะคะผักสลัดแล้วก็ผักหนอกค่ะพี่น้องมาค่ะมื้อนี้มืดค่ำแล้วค่ะพี่น้อง สีฟ้าวกินนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวมันสิมืดก่อนเนาะ ตำเองเผ็ดๆคือเก่า หืม แซ่บ ขนมเส้น ใส่ลงไปเลย อืม แม่จิ้มหอย อืม พี่น้องจ๋าเบิ่งหอย โตแบบยังไงแห้ง อวบๆ อืม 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 สะอ่อน ปาด ย่านมันเหมือนก่อนนะจ๊ะพี่น้อง บ่ได้เอาไฟมา ตำบักหุ่งเฮิมนะจ๊ะมื้อนี้ อืม อื้อหือ จนมืดจนค่ำก็บ่รู้จักกลับบ้านเมื่อไปนอนเอาแมงวันก็ได้ โอ๊ย ตัวเดียวนี่แหละจ้ะพี่น้อง กวนอยู่ซุมื้อ อู้ยตัวแบบยางใหญ่เลยจ้ะ ปาด อืม ตัวนี้ไหม อืม อืม โอ้ย หนหวยน้ำแมงวันเดียว บินลัดหน้าลัดหลังจ้ะพี่น้อง อืม เอาไปแกงอ่อมนะจ๊ะพี่น้อง คือสิแซ่บ ตัวอ้วนๆแบบนี้ อืม จ้ะพี่น้อง มันเหมือนมันค่ำแล้วเนาะ ไม่ได้เอาไฟมานำจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวสิขอปิดคลิปส่วนนี้ค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่า สิไปกินต่อเลยค่ะพี่น้องค่ะมันมืดแล้วเนาะเดี๋ยวคลิปมันสิสิแบบว่ามันสีมืดนะจ๊ะพี่น้องนั่นแหละค่ะเดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้ค่ะมื้อนี้ก็ตำบักหุ่งเฮิม กินกับหอยขมโตใหญ่ๆจ้ะพี่น้องกับหัวหอยเชอรี่ผักสดๆเต็มถาดคือเก่านั่นแหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิไปกินต่ออีกค่ะพี่น้องมื้อนี้มืดค่ำเดี๋ยวสิขอปิดคลิปส่ำนี้นะคะเด้อมื้อนี้ก็ ถ้าเกิดว่ากินส่วนลวดกินฝ้าวเนี่ยขอโทษขออภัยค่ะมามืดมาค่ำค่ะพี่น้องนั่นแหละค่ะเดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้นะคะเด้อจังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ